มือถือละเอียดครับ มือถือเล่นเกมที่ดีที่สุดของปีนี้
Infinix จี ที สามสิบ ผมว่าในราคาที่ผมเลือกมา แม่ง optimize เกมมาดีมาก จากกราฟที่เรา test อะ frame rate นิ่ง ๆ แล้วจอสวยมากเป็น AMOLED เท่านั้นยังไม่พอชาร์จ bypass bypass เสร็จไม่พอชาร์จย้อนกลับได้อีก ชาร์จก็เร็ว มี trigger ให้อีก เวลา อาร์ วี ตายกดปุ๊บซื้อเกิด แล้วมันเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ผมเล่นแทน iPhone ได้ ปกติผมจะเล่น อาร์ วี iPhone เพราะว่าผมขึ้น rank แบบมันจะเล่นเครื่องที่แบบ touch ไม่ผ่านไม่ได้ อาร์ วี หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ผมว่าถ้าเทียบกันตามเลยแล้วผมให้มันดีที่สุดนะ แต่ระยะยาวไปเลยไม่รู้นะ แต่ผมใช้เล่น อาร์ วี ผมผมชอบสุดตอนนี้
ผมเลือก Poco เอฟ แปด Ultra เพราะผมชอบเรื่องการจัดการความร้อนแล้วก็แบตเตอรี่ที่ดีมาก แล้วก็ frame rate frame rate frame rate เยอะ frame rate
ไอคูไม่ดีก่อนเหรอครับ
ไม่อ่ะ ผมว่า Poco อะทำมาดีเพราะว่าลำโพงเขาตัวใหญ่มาก
อ๋อ คือเสพ feeling โดยรวม
ใช่
จอก็ใหญ่ หกจุดเก้าอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วดีไซน์มันเป็นมันไม่ใช่ gaming phone มันเป็นมือถือที่สามารถถือในชีวิตประจำวันได้จริงด้วย ราคาก็คุ้ม แปด Elite Gen ห้า ทำมาอย่างดี มันเป็น feel ผมไง
ก่อน
มันเป็น feel feel ที่ผมเล่นแล้วประทับใจแหละ
ลำโพงมันดี
โอ้โหลำโพงมันมี sub bass มาอย่างเงี้ย เวลาเราเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส เสียงปุงเสียงปืนนี่ลั่นแบบเสียงเท้านี่โอ้โห ได้มิติไง มันก็เลยได้เพิ่มอรรถรส
อ่าถ้ารถอ่า
Poco เอฟ แปด Ultra เหมือนพี่นิว
ทำไมอ่ะ
ถ้าจะซื้อเล่นเน้นเล่นเกมผมคงเอา feeling ชิปแรงสุดฮาร์ดแวร์ก็พร้อมกว่าอย่างลำโพง เวลาเราไม่ใส่หูฟังเล่นอ่ะแล้วมีลำโพงที่มันดีๆอ่ะ
แต่จอมันไม่ค่อยสว่าง
มันจะฟินมาก
มันจะสว่างไปไหนอ่ะ
ผมไม่เล่นกากแดด
กูจะไปเล่นในซาอุดิอาระเบียไง
เล่นกลาง อ๋อ
ผมว่าด้วยงบประมาณที่ไม่แพงมากแล้วได้สเปคขนาดเนี้ยเอามาเล่นเกม
คุ้มค่าด้วยใช่ใช่ สองหมื่นเอง
เอามาเล่นเกมเฉยๆอ่ะผมคงไม่เสียดาย
ประเด็นคือเขาบอกว่าเอาคุ้มเอาเอาเล่นเกมดีสุด แต่ดีสุดในของเรา
เออดีสุดในในในเงินที่เรายอมจ่าย
อืม เน้นเล่นเกมไง
อ่ะงั้นเราก็แก้ตัวไปละครับคุณผู้ชม แล้วแต่เลือกอะไร
ลิงก์อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมครับ
หมดละ